เกิดอะไรขึ้นอ๋อเอ้ยนั่นมัน ดาบอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นไปได้ยังไงวะมันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเอาวะ ก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม IceSeed นะและวันนี้เราก็อยู่ในเกมRoblox นะครับผมในด่าน Dungeon Hunter นะครับโอ้ย เสียงหยุดเสียงนี้โอเคหยุดละ <laughs> เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เฮ้ย เฮ้ยได้อยู่ เกมนี้พอคาดหวังได้ฮะ นี่เราชิลมาหลาย part แล้วเรา part นี้ลองมา เกมนี้ดิว่ามันจะโหดขนาดไหน <laughs> ตัวเชี่ยอะไร เอา อุ้ยอุ้ย พี่จ๋า พี่จ๋า โอ๊ย กด C โอ้ยหลบได้ด้วยโคตรเท่อะ มึงหลบ ไอ้เชี่ยโคตรเท่เลย กูไปละ เฮ้ยหยุดก่อน อ้าว แล้วก็มาเจอกับ โอ้โหแล้วแต่ละคน <laughs> ไอ้เชี่ยมันโหดจังวะแต่ละคนน่ะ พี่ชาย คือแบบไอ้เชี่ยมันเท่มากเลยอ่ะ ผมไปดูมากราฟิกค่อนข้างที่จะ งดงามอ่ะโอเคมาเรามาดูกันว่าได้โอ้ยได้เพชรมา50เพชรพี่ชาย เอาสามารถเอาเมาส์ออกได้ด้วยกูอย่างชอบเลยว่ะมันควรมีระบบนี้ทุกเกมนะจริงๆแล้วเดี๋ยวเรามาทำภารกิจกันก่อนดีกว่านะครับไป โอ้ ส่งฟรีเหรอจัดไปดี เชียร์อุ้ย อุ้ยได้ขวานสว่านมาว่ะ ยังไงเป็นขวานแล้วก็สว่างภายในตัว ก็คือมีปืนด้วยนะครับปืนเทพ <laughs> นี่มันเกมเติมหรือเปล่า <laughs> ไม่ไหวนะ นี่ครับเราถืออาวุธได้2ครับถ้าอยากปลดล็อกอันที่3ก็ เชิญเติมสิครับอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่านะครับ ไอ้ไงขวาน มาโลกที่1เคลียร์ด่านได้200ช่วยผมหน่อย อ้าวหายไปไหนคนนึงอะ เอาเฮ้ย โอ้ว้าวโอ้ยโอ้ย เจ๋งจัด โหแล้วสลับอาวุธได้ตลอดเวลา เนี่ยดูดิ สลับอาวุธแบบเหมือน Zenless Zone Zero เลยว่ะ แล้วก็ ให้เลือกว่าจะไปทางไหน อ๋อเป็นผ่านด่านแบบว่าอย่างนี้นะครับไปเรื่อยๆมันแล้วมันก็จะให้เลือกว่าไปไหนบ้าง เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง เฮ้ยเป็นเซเลโซซิโร่ดีกว่า เนี่ย อาวุธก็คือเหมือนตัวละครครับ แล้วเวลาเราฟันไปเรื่อยใช่ป่ะมันก็จะมีเรืองแสงอะแล้วมันจะใช้ท่าแบบโจมตีลงมาด้วยเนี่ยอย่างเงี้ยต้มเลยนะ เฮ้ยเจ๋งว่ะ มันนะดิมันนะดิ มันไม่ดิ จะได้การ์ดด้วยครับ อ้าวนี่มันก็จะบอกว่า รอบนี้จะเพิ่มอะไรเพิ่มพิษเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะเอา นี่เริ่มพิษไปเลย เฮ้ยเล่นกับเพื่อนน่าจะมันจัด XP หรออยากได้อันนั้นมากกว่าอ๋อไอ เอาไว้อัปเกรดได้มาหินอัปเกรดเมื่อกี้ นี่ไงนี่ไงอย่า นี่นี่อย่าจ้าจ้าจ้า โอ้โหอย่างทำมันโหดนะวะ ต้องสุ่มต้องสุ่ม ต้องสุ่ม เฮ้ยเกมนี้โคตร love มี ulti ด้วยครับแต่ยังไม่ใช้ตอนนี้ นี่ อัสอัส บอสแล้วต่อไปบอสนะครับอุ้ยยังมันมีด่านอยู่ข้างบนด้วยนะ อันนี้เกือบบอสรองบอส นี่นี่นี่เอ้ยสะอาดสะอาดกด skill R E 1โอ้โหโคตรมันน่ะ พระเจ้าเล่นกับเพื่อนมันแน่นอนครับบอกให้เอาอะไรเดียเอาการ์ดเอาการ์ด ไปเอาการ์ดดีกว่า มาฮะ ใครอยากเล่นนะครับ จิ้มได้เลยครับ map อยู่ด้าน ล่างแล้ว ชวนเพื่อนมาเล่นได้นะครับ พี่ชาย โหดมากป่ะโหดมากป่ะ โอ้โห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 โคตรมันโห แล้วก็โอยโอยโอย ผมจะเพิ่ม skill damage attack speed แล้วกันเร็วขึ้น มาดีกว่า มาอัปเกรดอาวุธก่อน มันเป็นของอัปเกรดอาวุธที่ผมเห็นอยู่ ตอนนี้เราไปดูนั่นน่ะ ลบ skill R จ้าจ้า เฮ้ยเพื่อนไปช่วยเลย ulti โอ้โหอย่างเบียว ซองจิงอูเหรอซอนจิงอูถ้าเป็นดาบม่วงนี่แม่งใช่เลยบอกให้ หวังว่าเพชรมันจะหาง่ายนะครับจะได้สุ่มแบบว่าทีเดียวไปเลย <laughs> 10 ครั้ง นี่ไง เพื่อนเป็นไรอ่ะ เพื่อนจะหยุดดิ ขอร้องละ นี่ได้ของละเพื่อนฮัลโหล มาเร็วหลุดปะเนี่ย จากทรงแล้วเพื่อนน่าจะหลุดว่ะ แม่งเอ้ยเร็วเข้าเร็วมามามา แม่งไม่มาด้วย พี่ไอ้คนเดียวไง ไอ้ไงนี่ไงนี่ไง จั่วจั่ว โอ้โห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  มันมี skill แบบดึงปะ ดึงแบบดึงเข้าตัวอย่างเงี้ย น่าจะมีอาวุธพวกนั้นนะครับ เอาเพื่อนเราโดนละ เพื่อนน่าจะหลุดว่ะ ทรงนี้ ไม่ก็แม่เรียกไปนี่ไปกรอกน้ำครับ <laughs> ชัวร์เนี่ยมาแล้วเนี่ยแม่เรียกไปกรอกน้ำครับ โอ้โหแม่ใจเย็นดิอย่างเงี้ยเลยอะ แม่ถือไม้เรียวรอละ ฟันพลังงาน ไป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  เป็นไง โอเค2 attack 20% เลยเหรอมาดิ โจมตีแรงขึ้นนะครับ Let's go ต่อไปบอสแล้วบอสจริงๆ ไอตัวเดิมเลยนี่หว่า โหเกมนี้ถ้ามาทำดีๆนี่อยู่ยาวๆเลยนะ skill R E Q สลับดาบลบ จ้าจ้าจ้า งับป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 ับโอ้โห เฮ้ยเคมีนี่ด้วยแอนิเมชัน เฮ้ยแม่งเหมือนซงจิงอูจริงด้วยไอ้ด่านแรกของไอ้นั่นอะ Solo Leveling อะ APP ไอเกมมือถือครับเกมนั่นอะ Solo Leveling เล่นอยู่หูที่200เลยเหรอ ไปล็อบบี้ก่อนหรือเปล่า เดี๋ยวไปใส่ชุดก่อน ได้200เพชรเลยครับ มันไอทุกด่านมันจะปลดล็อกด้วยนะปลดล็อกเพชรด้วยนะครับ แต่ถ้าเล่นซ้ำนี่ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวลองดูกัน โอ้ยมาแล้วครับรางวัลวันที่100เพชรแต่ดี อันนี้ไม่ได้คูณ2เหรอ มีด้วยเหรอ นี่ครับร้อย อ๋อสามารถเติมข้ามได้นะครับนี่ เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง รู้แต่ละคนไม่อย่างเท่อะแล้วดูดาบดิ ดูดาบคนนี้ดิ500 Robux แล้วแบบเชี่ยแม่งเท่มากอะ อูยัง อยากได้อะ 500 <laughs> Robux เลยอะแพงอยู่นะ อันนี้เป็น Battle Pass นะครับ โอ้โหเน้นๆไปดิ พี่ชาย ไหนดูดิว่า ได้กี่เพชรละ นี่ครับเดี๋ยวเรามาสุ่มกันโอเคไหมตอนนี้มีแค่ตู้เดียวใช่ไหมตอนนี้ มีตู้เดียวนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นอัตราการ drop นะ นี่ เดี๋ยววันนี้จะสุ่มสักหนึ่งครั้งแล้วกันใน part นี้นะเดี๋ยวเล่นด่านต่อไปกันก่อน เหมือนเราจะได้เสื้อผ้ามันครับโอ้โหเสื้อ มันเป็นเสื้อกล่องลังเหรอ <laughs> เสื้อกล่องลังโคตรเท่เลยวะ <laughs> ฉันมีเพชรอยู่ 1,000 เพชรแล้วถึงเวลาที่จะสุ่ม และเราก็จะเป็นสุลต่านนี่ไง 1K นะโมตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะเอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ30 วิ อะไรอ่ะเป็นกีตาร์เหรอ อาวุธ เอ้ยอ๋ออาวุธมันจะรีแบบอย่างนี้เหรอ มันดีปะไอ้พวกเนี้ยแต่มันเท่ดีเอาดิ มาแล้วครับ ไม่รู้ไหนมันดีบ้างโอ้ my god โอ้ my god โอเคได้อยู่ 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 ไม่ค่อยดีละ เฮ้ย โอ้ my god damn boy เจ๋งจัด โอ้โหแจ่มเลย โอเค ต้องเปิดกล่องแบบนี้นะมันถึงจะรู้ว่าได้ของดีจริงหรือเปล่า หุย บ้าไปแล้ว เป็นเขี้ยวนี่ครับอ๋อแต่มันใจนี่เว้ย คือมันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะแบบรีไปเรื่อยๆนะครับ เฮ้ยน้องๆเล่นว่ะ แต่เราได้มันก็ไม่ของเรามันก็แค่อาวุธม่วงเฉยๆ <laughs> ไม่ใช่ขนาดนั้น <laughs> แต่ว่ามันเท่ไง เราเบียวด่าไปดิเราเบียวแบบนี่เป็นไงจั่วจั่วจั่วไซเบอร์พังอ่ะพนุ่ม เดี๋ยวอันนี้มันลองอาวุธเฉยๆนะครับไม่ แล้วก็จะตัดเลยเขาเรียกว่าอะไรลองอาวุธเสร็จแล้วก็จบเลยครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยดูดิดูดิ โอ้โหโคตรแรงอ่ะโคตรแรงอ่ะโอ้โหไม่หลบอย่างนี้ด้วยอ่ะ แล้วปืนอ่ะ แปวแปวแปว โอ้โหโอ้โหโอ้โหแล้วมันเป็นเพลงด้วยอ่ะดูดิ โคตรดี เฮ้ยกีตาร์ <laughs> มันเป็นบทเพลงอะครับ โอ้แล้วธาตุไม่เหมือนกันด้วยนะ อีกคนนึงเขาเป็นธาตุน่าจะเป็นธาตุธาตุสีฟ้าธาตุลมธาตุน้ำเลยทุกอย่าง โอเคถ้างั้นเดี๋ยวจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับผมโอเคคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็มาติดตามชมไปเลยโอเคบ๊ายบายโอ้โหเจ้า